สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคย วันนี้ไปได้หนังวัวมา เลยจะมาชวนเข้าครัวทำแกงแคหนังกินกัน แกงแคแบบเมืองเหนือ ผักเยอะๆ เตรียมผัก เตรียมเครื่องพริกแกงให้พร้อม ผักที่จะนำมาแกง ก็จะมีผักพวกใบพริก ใบชะพลู หอมแย้ ชะอม ดอกข่า ช่วงนี้ก็จะออกเยอะ แล้วก็จะมีถั่วฝักยาว มะเขือเปราะ มะเขือพวง มะเขือเหลือง แล้วก็ใบกระเพรา ผักที่ใส่ก็แล้วแต่ชอบ ใครมีผักอะไรก็ใส่ไปได้ เด็ดผักใบเขียว แล้วก็แยกผักใบเขียวที่สุกง่ายๆออก ส่วนนี้ก็จะเป็นผักที่สุกยาก พวกมะเขือ ถั่วฝักยาว ก็แยกเตรียมไว้ เตรียมเด็ดผักเสร็จแล้ว ก็มาตำพริกแกงแคกันเลย ก็จะมีกระเทียมใส่ลงไปเลย ตามด้วยพริกแห้ง แล้วก็ใส่ตะไคร้ซอยลงไป ใส่มะแขว่นลงไปเพิ่มความหอม แล้วก็ใส่เม็ดผักชีลงไป ตามด้วยเกลืออีกนิดนึง เวลาตำจะได้ตำง่าย ตำทุกอย่างที่ละเอียดยากก่อน ในส่วนของพริกแกงแค บางพื้นที่ก็จะไม่ใส่เม็ดผักชี หรือว่ามะแขว่นก็ได้ ใส่ข่าลงไปนิดนึง เพิ่มความหอม เมื่อกี้ลืมใส่ไป ตำทุกอย่างให้เข้ากันเลย ให้เป็นเนื้อเดียวกันเลย หลังจากที่ตำมาได้สักพัก ก็ใส่หอมแดงลงไป เครื่องแกงทางเหนือจะเน้นใส่หอมแดงเยอะๆ เวลานำไปแกง รสชาติของน้ำซุปจะได้ออกหวานๆ พอตำมาได้สักพักก็ให้ใส่กะปิแกงลงไป ใส่แค่ปลายช้อนก็พอ แล้วก็ใส่ปลาร้าลงไป แล้วก็บดๆ บี้ๆ ตำให้เข้ากันกับพริกแกง ใส่ปลาร้าลงไป บดๆ บี้ๆ กับพริกแกงแบบนี้ ก็จะช่วยให้น้ำแกงไม่มีกลิ่นคาว ตำได้ประมาณนี้ก็ได้แล้ว เดี๋ยวนำไปแกงกันต่อ ตั้งน้ำให้เดือด พอน้ำเริ่มเดือดแล้ว ก็ใส่หนังลงไป ใส่หนังลงไปต้มให้เปื่อยก่อน ต้มทิ้งไว้สักพัก ให้หนังเปื่อยนุ่ม พอต้มมาได้สักพัก หนังก็เริ่มเปื่อยนุ่มดีแล้ว ได้ที่แล้ว หนังไม่เหนียวแล้ว ก็ให้นำพริกแกงที่ตำเตรียมไว้ใส่ลงไปเลย ในส่วนของพริกแกง ใครชอบรสเผ็ดจัดจ้าน ก็เพิ่มพริกลงไปได้ตอนตำเครื่องแกง แล้วก็เทน้ำล้างครกใส่ลงไป น้ำแกงเริ่มส่งกลิ่นหอมโชยขึ้นมา หอมมากๆ เลย หอมเครื่องแกงมากๆ แล้วก็ใส่พวกมะเขือลงไปก่อน ใส่พวกที่เป็นผักที่สุกยากๆ ลงไปก่อน ต้มทิ้งไว้สักพักให้มะเขือสุกก่อน นี่ค่ะ ต้มมาได้สักพัก มะเขือก็สุกดีแล้ว หอมมากๆ เครื่องแกงหอมมากๆ เลย ทีนี้ก็เอาผักใบเขียวที่เด็ดเตรียมไว้ใส่ลงไปเลย ผักใบเขียวก็อย่างที่บอก ใส่ไปตามชอบ ใส่ผักไปเยอะๆ แป๊บเดียวสักพัก ผักก็จะยุบตัวลง เวลาทำแกงแคแต่ละครั้งก็ใส่ผักไปเยอะๆ เต็มกระบุงเลย เต็มหม้อ เดี๋ยวสักพักก็จะยุบตัวลง เหลือแค่นิดเดียว ได้ดอกข่ามาก็ใส่ดอกข่าลงไปด้วย ดอกข่าก็จะมีรสเผ็ด มีกลิ่นหอม ใส่ลงไปจะเพิ่มรสชาติให้อร่อยยิ่งขึ้น แกงทิ้งไว้สักพัก ให้ผักมันเปื่อยๆ นิดนึง ระหว่างนี้เราก็จะอ่อยผงอร่อยลงไปนิดนึง ใครไม่ชอบทานก็ไม่ต้องใส่ แล้วก็ใส่ข้าวคั่วลงไปนิดนึง เพิ่มความหอม ให้น้ำแกงเขามีความเข้มข้นนิดนึง อย่าใส่เยอะ เดี๋ยวจะดูดทำให้น้ำแกงแห้งเกินไป แค่นี้ก็พอ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้ว แกงแคหนังแสนอร่อย แล้วก็ปิดเตาได้เลย พร้อมเสิร์ฟแล้ว แกงแคหนังแสนอร่อย นี่ค่ะ หน้าตาน่าทานมากๆ เดี๋ยวมาชิมรสชาติกัน รสชาติจะเป็นยังไง ผักเยอะๆ เน้นๆ เลย เมนูนี้เน้นกินผัก นี่ค่ะ เดี๋ยวมาชิมรสชาติกัน อื้อหือ รสชาติกลมกล่อม เผ็ดนิดๆ เค็มหน่อยๆ หอมข้าวคั่ว หอมพริกแกงมากๆ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ อร่อยเข้ากันมากๆ ลองไปทำกันดูนะคะ แกงแคหนัง เมนูแสนอร่อยของชาวภาคเหนือ สำหรับวันนี้จุดเตาต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้กันต่อไป แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณ สวัสดีค่ะ